อ่ะอ่ะ ปูพื้นบ้านใหม่แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว กว้างแล้วที่นี่ ไอ้ยังไม่จัดของ อันใดบ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นก็รื้อออกใหม่เบิดพี่น้องเฮ็ดใหม่เบิดบ้านนะ ขนาดบ้านเพิ่งจะซื้อนะนี่ อืมเพิ่งจะซื้อบ้านได้ห้าเดือน แต่แกก็ไม่ชอบอะเนาะ อืมสิว่าจั่งใด บ่ชอบที่เขาเป็นอยู่ ก็เหมือนกับเราอะบ้านหลังเก่าเราพี่น้อง ที่เพิ่งขายนะ ของเฮาแฮ่งดีกว่านี้หลายเท่าใหญ่กว่านี้พร้อม เขาก็บ่ชอบของเฮาพี่น้อง เขาก็รื้อออกใหม่เบิด ทั้งทั้งที่เฮาเสียเงินซื้อไปเฮ็ดให้เขาใหม่ตั้ง ดัดแปลงเนาะบักงามหนึ่ง เขาก็บ่เอาพี่น้อง เขาก็เอาออก มันก็สิเป็นจั่งซี้ก็คือสิเฮานั่นล่ะเนาะ ถึงสิงามปานใดแต่บ่ถูกใจเขาก็บ่เอา เออ เหตุผลมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ว่าถ้าเป็นข้อยโอ๊ย ได้ซื้อมาแล้วเสียดายเงินไผสิมาเฮ็ดเนาะ แต่อันนี้ข้อยบ่แม่นคนหาเงินพี่น้องข้อยก็ เออออกไปตามเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าเราก็มีโครงการ เพราะว่าอัน อะไรล่ะ แกก็ไปทำงานอ่ะเนาะทุกวัน เพราะว่าแกยังไม่เกษียณ แกยังไม่เกษียณอายุเนาะ แกก็ไปทำงานทุกวัน และทีนี้เดือนหนึ่งมันก็จะเป็นวันหยุดแค่แปดวัน แต่หนึ่งวันแกพักผ่อนหนึ่งวันน่ะ แกก็จะทำ แบบอะไรที่มันแบบจะเป็นราคาขึ้น เพราะว่ามันเป็นที่ส่วนตัวเรา เราสามารถอัพราคาขึ้นแล้วแต่เราหั่นนะ ให้มันเท่ากับ พื้นที่ที่เขาตั้งขึ้นน่ะ ซึ่งพื้นที่ที่เขาตั้งขึ้นน่ะ มันเป็นหลักสี่แสนห้าแสนเหรียญน่ะเนาะแถวนี้น่ะ เพราะมันติดสนามกอล์ฟแล้วก็ติดแบบที่จุดชมวิวสวยงามหั้นนะพี่น้อง เออ แต่เฮาอยู่บ่ได้ดอก มันดีอยู่มันเงียบสงบแล้วก็ส่วนตัวอีหลีแบบสามารถยิงปืนได้หลังบ้าน เพราะว่าแฟนก็ มาซ้อมปืนเพื่อนเขาก็มาซ้อมปืนด้วยเนาะ หน้าร้อนหน้าอิหยังซี้นะพี่น้อง แต่ว่ามาบ่ทันหน้าร้อนดอก แต่ว่าทันหน้าที่แบบอากาศ บ่บ่หนาวเพิ่นก็ซ้อมยิงปืนอยู่พี่น้อง ข้อยก็ได้ซ้อมยิงปืนจนแขนลดพู้นล่ะข้อย อืม สนุกสนานดีอยู่อยู่นี่ก็ร่มรื่นดีสัตว์ป่าก็หลาย แต่ว่าไอ้ ภาษีมันเยอะพี่น้อง เยอะแบบสามเท่าตัวน่ะ กับกับที่อยู่ในเมืองหั้นนะ อยู่ในเมืองเมื่อก่อนอยู่อยู่อยู่ล็อกฟอร์ดอยู่ล็อกฟอร์ดอะเนาะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านเป็นอยู่ในเมืองหั้นน่ะพี่น้อง ก็ติดห้างเนาะติดว่ามาดอะสองนาทีเนาะหนึ่งนาทีกว่าว้าย คืบค่าไอ้ห่างบ้านสิบหลังหั้นน่ะพี่น้อง บ้านนี้หม้องทำภาษีก็อยู่หั้นโรงบาลก็อยู่หั้นติดกันมันก็ ดีคักบ้านหลังนั้นก็ญ้อนคนซื้อไวดอกเรือนข้อยน่ะพี่น้อง คนมาเบิ่งนั่นบ่ อัน อันไอ้เท่าไหร่ห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าเจ้านะพี่น้อง ลงไปมื้อหนึ่งนี่บอกเขาว่าเอ้ยอย่าไปกินนะลูก ลงไปเขามาเบิ่ง ตั้งว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาลูกเอาหยังให้ลูกเนาะบัดนี้ข้อยเบิ่ง หนูหนูหนูอ้าอ้าอ้าปากอ้าปากลูกเอ้ยหน้าไปโดนอะไรมาน่ะเบิ่ง เอ้ย เอาหยังให้ลูกข่อยก็ได้ เอาอันนี้อ่าหยังให้ลูกเล่นเนาะ เดี๋ยวต้องไปล้างหน้าล้างตาแล้วจอดน่ะแจ็คน่ะ อืม <laughs> งามอยู่มันดูสะอาดขึ้นพี่น้อง ใครก็พ่มพ่มเนี่ยข่อยบ่ไหวข่อยก็บอกว่าข่อยบ่ไหวเนาะ ดูดไอ้ดูดฝุ่นน่ะพี่น้อง แล้วก็ซื้อเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่ให้ ซื้อมาแล้วก็บ่ได้ใช้งานดอกบัดนี้ข่อยก็เมื่อย ก็เหตุผลนำกันนั่นล่ะว่าเออเปลี่ยนซะข่อยบ่ไหวข่อยบ่อัน อันที่จริงนะชอบพรมนะมันก็จะดู อบอุ่นแล้วมันก็ดีด้วยมันได้นอนได้กิ่ง มันบ่แม่นที่พี่น้องข่อยบ่แม่นดูปานนั้น ขนาดว่าข่อยบ่ดูบ่ดูดฝุ่นสามเวลาพี่น้อง เพราะสัตว์เลี้ยงเราเยอะเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่อันนี้ มันก็ต้องได้ทำเยอะนะพี่น้อง ข่อยก็เลย สัตว์เลี้ยงเยอะก็ต้อง พุ่นน่ะมันนอนเจียกเอาเพิ่งจะเสร็จไอ้เมื่อวานนี่แหละ เพิ่งทำไปเพิ่งจะเสร็จเมื่อวานนี่แหละ มันก็ยัง จัดของไปเรื่อยๆแล้วก็สิอั่น ทยอยไปหาหมู่ไปเรื่อยๆเพิ่นแดดส่องออกมาแล้ว แดดส่องหน่อยนึงแต่ว่าข้างนอกมันก็หนาว แต่นี่พื้นนี่เฮ็ดแล้วเย็นคักเด้นี่จังว่าเพิ่นนอนเกียกกิ่งละหมาข่อย มาอัปเดตให้เบิ่งว่าช่วงนี้ยากจักหน่อย เพราะว่าเฮ็ดบ้านเนาะพี่น้องเนาะอืมเปลี่ยนพรมใหม่ เปลี่ยนพรมเปลี่ยนพื้นบ้านใหม่ มันก็ยุ่งยาก เอาของจากฝั่งนั้นย้ายไปฝั่งนี้ โอ้ยชีวิตข่อยมีแต่การย้าย วางแผนว่าอั่น สิขายหั้นนะพี่ว่าคำว่าสิขายก็คือบ้านหลังเก่านี่เห็นบ่วางแผนกะว่าซั่วสิลงโตแล้วก็สามปีพู้นพี่น้องเห็นบ่สองปีสามปีพู้นน่ะซั่วสิได้ขายแล้วจนว่าแล้วเหตุการณ์นี้พี่น้องเห็นบ่ แบบว่าเอาให้ถูกใจ ผู้ขายหั้นนะพ่อใหญ่เลาเอาแบบใดอยากได้แบบใด เอาให้เนียบที่สุดจั่งค่อยขายหั้นนะพี่น้องมันก็เลยดน แต่เป็นนำเราบ่เราขายแต่ดนแล้ว อันนี้เลาช้าอันอันบ่แม่นช้านั่นเขาเอิ้นหยัง เลาพิถีพิถันโพดบัดนี้ก็มีประสบการณ์แล้วว่า เราบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังให้เขามากมาย เพราะว่ามันอยู่ในมันในเมืองหั้นนะอย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง เฮ็ดแต่ว่าเออพอดูดีพอให้ราคาดีขึ้นแต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่ เขาจำกัดไอ้ราคาพี่น้องเพราะว่าของข่อยนี่ ขนาดเราบ่ได้ฮ้องสูงน่ะคนที่เขาอยากต้องการอีหลีเพราะมันสะดวกสบายเนาะ มันติดทุกอย่างหั้นน่ะพี่น้องเรือนหลังเก่าเนาะเขาก็ซื้อเลยนั่นแหล้ว เขาซื้อให้ราคาสูงบัดนี้เขาก็มีอัน นายหน้าขายบ้านของเขา เออเฮามีฝั่งเฮาแล้วเขาก็มีฝั่งเขา แล้วเขาก็ไปแจ้งธนาคารว่าประเมินว่าเฮ้ยมันคือราคาสูงเกินไปสูงเกินพื้นที่ เขาก็บ่ให้เดะพี่น้องเออเขาก็ดึงดึงราคาเราลง เออ มันเป็นจั่งซั้นข้อยก็นึกว่าอุ๊ยได้หลายคือสิดีบ่แม่นเดะเขาบ่ให้เขาบ่ปล่อยพี่น้อง อืมถึงเจ้าของเป็นคนซื้อเต็มใจจ่ายเขาก็บ่ไอ้ฝ่ายอันนั้นเขา เขาก็เอาต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกค้าเนาะพี่น้องดีดีเดะอืมบ่แม่นว่าเขาอยากได้นายหน้าเขาก็อยากได้หลายบ่แม่นเดะพี่น้อง เขาต้องเบิ่งความเหมาะสมของอั่นคนซื้อแล้วก็คนขายว่า ราคามันเกินไปไหมอิหยังจั่งซี้นะแบงก์เขาก็สิปล่อยบ่ปล่อยฝั่งนั้นน่ะนะบ่แม่นฝั่งเราอืมบัดนี้ของเราเราก็อั่นอันที่จริงบ่จำเป็นต้องเฮ็ดบ่จำเป็นต้องหยังเดะนี่ถ้าแม่นสิขายก็ขายได้โลดเพราะว่าเรามาโปะหลายเติบแล้วบ้านหลังนี้เราเราขายจากบ้านหลังนั้นเราก็เอาเงินมาใส่บ้านหลังนี้เนาะเออ ใส่ไปส่วนหนึ่งหั้นนะเราก็ขายได้เลย แต่ว่าหั้นพ่อใหญ่ว่าเราต้องทำรั้วทุกกระเบียดนิ้วจนฮอดสิบเอ็ดไร่อะพี่น้องป๊าดติโธ่ต้องลงทุนหลายหลายเติบเดะพี่น้องเพราะเพิ่นอยากให้ได้ราคาสูงๆหั้นนะให้มันราคาทำเท่ากับคนอื่นที่อยู่ในพื้นที่มีพื้นที่เยอะๆเหมือนเราหั้นน่ะเออ เราต้องได้ราคาเท่ากัน มันก็ได้อยู่แล้วพี่น้อง อืมบ่แม่นว่าอยากให้ได้คือเขามันบ่ได้มันได้อยู่พี่น้อง <laughs> ได้อีหลี อืมเขาก็บอกอยู่เนาะว่ามันได้ อั่นเจ้าของอั่นอั่นพ่อใหญ่อั่นที่เป็นคนขายบ้านนำกันเฮ็ดโลดว่าซั้นเฮ็ดไปในปีสองปีนี่เพราะว่ามันติดหิมะน่ะเนาะมันก็ไม่ได้ทำทั้งปีเลยน่ะ มันก็บ่ได้ดังใจเดือนหนึ่งก็ได้ทำสี่วันน่ะ มันก็เบิดเดือนเบิดเดือนไป มันก็เป็นทบเป็นโอ๊ยการเตรียมพร้อมที่จะซื้อบ้านขายบ้านมันบ่แม่นง่ายๆเดะพี่น้อง อืมต้องใช้เวลาตั่วพี่น้อง อืมๆส่ำมื้อนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เว้ายาวแล้วเว้าให้ฟังว่าช่วงนี้มันยากอยู่หั้นนะพี่น้อง